เร็จนะครับของพวกเขาทั้ง ห้า คนกันเลยครับ
Happy New Year LAZ one สวัสดีครับพวกเรา LAZ one
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support ที่คอยโหวตที่แบบไม่รู้จะพูดยังไงดีแบบ ขอบคุณทุกคนมากๆจริง
จริงๆจะต้องเป็นต่อที่จะต้องเป็นฝ่ายขอบคุณทุกๆคน ตอนนี้วันนี้ได้ก็เพราะทุกๆคนเหมือนกัน รักเรารักยิ้มแล้วก็ทุกๆคนมากๆเลยครับ
มันเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับผมที่เจลทำกว่าจะมาถึงตัวนี้ได้นะครับผม
วันนี้เราทำได้แล้ว
ขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ
เป็นต่อครับ เจลเลอร์จากสังกัด Handsome Entertainment ครับ ไดมอนด์เด็กฝึกอิสระครับ ออฟโรดครับ สังกัดเอไทม์ยี่สิบหกครับ ต้าอูครับ น้องต้าอูเด็กฝึกอิสระของเรานะครับ
เราห้าคนจะทำที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
รถอยากจะขอบคุณทุกคนมากเลยครับรถจะมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยถ้ารถไม่ได้ทุกคนคอยช่วย support มาจนถึงจุดนี้ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ชาว The Way ทุกคนที่ยอมเหนื่อยทุ่มแรงโหวตมาให้รถมากถึงขนาดนี้
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนที่โหวตเข้ามาให้อยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคะแนนเล็กๆน้อยๆทุกคนพ่อแม่พี่น้อง รวมถึงไดโน่เองด้วยนะครับ
เพียงเท่าเธอแต่เราที่คงทั้งโลกได้รู้ว่า ชีวิตที่ลงให้เธอ ก็พอ ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร้างลา ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ช่วยกัน ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ แท้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นในนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ เธอรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันรักลึก อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
ขอบคุณทุกคน ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ LAZ one ของเราด้วย LAZ one LAZ one ยินดีกับพวกคุณจริงๆครับ จากวันแรกมาจนถึงวันนี้นะครับ เรา ห้าคนได้เป็นศิลปินแล้วนะครับ ทางเดินของเรายังอีกไกลมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้มีแฟนๆมาให้กำลังใจพวกคุณเยอะมากๆเลยนะครับสุดท้ายแล้วครับ
ครับผม
วันนี้นะฮะจะเป็นโอกาสที่ให้พวกคุณได้พูดความรู้สึกนะครับกับแฟนๆ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีเพื่อนๆนะครับของพวกเราด้วยที่ร่วมเดินทางกันมา แต่ว่าพวกเขาเนี่ยส่งเราได้แค่นี้ แล้วก็วันนี้เขามาให้กำลังใจทุกๆคนตรงนี้ต่อด้วยนะครับ มีอะไรอยากจะขอบคุณ มีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆ กับเพื่อนๆ กับสื่อมวลชน เชิญเลยฮะ ทีละคนเลยครับ
เอ่อ <laughs> ขอบคุณก่อนอื่นเลยขอบคุณเพื่อนๆ LAZ iCON ทุกคนนะครับผม ขอบคุณที่ไม่ว่าจะมีผลงานอะไรหรืออะไรออกมา ทุกคนก็จะคอย support กันตลอด เอ่อในทางด้านของผลงานเอ่ยเรื่องของชีวิตเอ่ยทุกคนรักกันเหมือนเดิม ตั้งแต่วันแรกจนถึงจบรายการจนถึงตอนนี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support กันตลอดรักทุกคนมากๆนะครับ LAZ iCON แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลยครับผม ขอบคุณที่มาเป็นเอ่ ความทรงจำในวันแรกของการเริ่มต้นของผมครับ ขอบคุณที่ทำให้ เจลทำได้ครับผม
ส่งเสียงให้เจลเลอร์ครับ
เก่งมากทุกคน
เป็นต่อครับเชิญครับ
ครับผม ก็ อยากขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนแล้วกันครับผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนเลยนะครับที่ ทำให้ตอนมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้ขอบคุณเพื่อนๆ LAZ iCON ที่คอยเดินมาพร้อมกันจนถึงวันนี้ ขอบคุณ ครอบครัว ที่คอยสนับสนุนรวมถึงครอบครัวรักยิ้มครอบครัว LAZER ทุกๆครอบครัวที่คอย support ต่อมาตลอด จากวันที่เรามีกันแค่ไม่ถึงสิบคนตอนนี้ครอบครัวเรามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ก็ เดินต่อไปด้วยกันนะครับ
และนี่คือเป็นต่อ ต้าอู๋เชิญครับ
คือ โอ้ เกิดมาในชีวิตครับ ไม่ได้แค่ได้ร้อง ก็โคตรดีใจแล้วอะ วันนี้ผมได้ทำตามความฝันที่ผมพูดมาตลอดว่าขอแค่ผมแค่ได้ร้องเพลงต่อหน้า ใครสักคนหนึ่งแต่ว่า ตอนนี้มันไม่ใช่ใครสักคนหนึ่งแล้ว ขอบคุณที่ support กันมาตลอดนะครับขอบคุณมากๆเชื่อว่า พวกเรายังอยากจะทำผลงานให้ดีขึ้นต่อต่อไปอีก มันจะต้องดีขึ้นกว่านี้เราจะไม่หยุดแค่นี้แน่นอนขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ สี่คนที่อยู่ข้างๆผมด้วย เราแม่งไม่ perfect เลยเว้ยสักคนหนึ่งอะ แต่ว่า เวลาพวกเราอยู่ด้วยกันอะ ไม่กลัวอะไรเลยนี่ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณคนข้างๆผมด้วยครับขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยครับขอบคุณครับ
ส่งเสียงให้เขาครับต้าอู เชิญครับ ออฟโรดฮะ
ก็ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณ ขอบคุณโอกาสที่ ที่มันเปิดให้ผมแบบได้ลองทำใหม่ๆขอบคุณ ตัวเองที่กล้าตัดสินใจในวันนั้นครับจากเด็กที่ไม่มีอะไรเลยมาแข่งกับเพื่อน ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะครับแบบผู้ใหญ่แล้วก็ เพื่อนเพื่อน LAZ iCON ขอบคุณชาวเดอะเวย์ครับที่ ที่คอยอยู่เคียงข้างเชื่อว่าเราทำได้ขอบคุณชาว LAZER ทุกคนที่ ให้กำลังใจรถมาตลอดแล้วก็เชื่อว่าผมทำได้ขอบคุณมากๆเลยครับถ้าไม่มีทุกคนก็ ผมคงทำมันไม่ได้ขอบคุณกำลังใจมากๆเลยครับ
ส่งเสียงดังๆให้กับออฟโรดครับ นี่คือมิตรภาพนะครับพวกเขาฝ่าฟันกันมาอย่างหนักจริงๆนะครับกว่าจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้นะครับปิดท้ายครับไดมอนด์ครับ
ครับ ครับผม ก็ ผมก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ ที่อยู่ข้างกันมาตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าไม่ว่าผมจะทำอะไรไม่ดีต่างๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอยอยู่เคียงข้างกันนะครับ เอ่อ อืม ผมอยากจะบอกทุกคนว่า อ่า ผมพูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รักหมดใจนะครับ
โอเคส่งเสียงให้กับไดมอนด์นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะต้าอู๋เหมือนจะรวบรวมสติทั้งหมดได้แล้ว
ก็อยากจะบอกว่า
ครับ
นี่มันแค่เริ่มต้นครับ
นี่ นี่มันแค่เริ่มต้น
ใช่ฮะ
หนทางมันยังอีกยาวไกล
ใช่
พร้อมจะ support พวกเขาไหม โอเค นะครับยินดีกับพวกคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวให้ทั้งห้าคนนะครับได้ไป ซับหน้าซับตากันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมกันนะครับอ่ะน้องๆเชิญเลยครับเชิญเลยนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับเราได้เห็นนะครับ